โอ้ โอ้ย ละน้อง แล้วฝนเอ๋ยเพิ่นว่าฝนตกย้อยหำต้องก้อยย้อยต้องไผ สาวเกสร หรือว่าสาวหนอมหมอลำใหญ่โอ้ หมอลำใหม่ ได้มาลำมือนี้ถวายเจ้า แม่ลาปูเมืองถวายเจ้า แม่ลาปูเมือง เอ้ยน้อเอ้ย แฟนแฟนเอ้ย อันนี้ละคุณแม่เปิดตำนานใบล้านก่อนสมัยความไม่ฟังเบิง พ่อกูเอ๋ย เรื่องนี้เกิดตะหึงใบล้านความขาดทินเหลือไว้กะบ่หลาย ถ้าเจ้าผู้หูอยู่ต้นน้องอายกำไปเมืองกะถิล ก็เป็นดินเมืองความมีทงโน้นนอสาวเอ ก่อนที่แพ้ฟังมังสองหัวเมืองได้แตกแดง เกิดพี่ฟังรักเล่าสาวน้อยลูกพ่อเมือง ค่อยติดตามเบืองเบืองเมืองที่มุนสูญหาย เจ้าเมืองใจแพ้พังจากหลังยังเหลือไว้ เมืองกระไตน้องเป็นบ้านของโบราณเหลือเป็นยอม เมืองจากเก่าเมืองขอมกลุ่มจินอนุรักษ์ไปดูได้บ่เสื่อมสูญ ถากยาคู่กับมีมาแต่พุ่นให้ไปเบิ่งยักกังขา ไปเสมาจาลึกตั้งแต่เมืองนอกความเขา ไปบ่เรือท่าน ของโบราณเมืองฟ้าแดด ถากยาคู่อยู่บ้านก่อมความมาตั้งแต่ประถม ให้ไปเบิ่งคนแปดจอกมือลมหาเป่ากองใต้หิน กาได้เป็นไม้จับอยู่งาย่างเอาหินควง หินไปขวางก้าข้างอยู่ไปย่างข้างอยู่งา พี่น้องเอ๋ย ขอมาฝากใต้กาที่มากินกองเขาและข้าข้างอยู่งาย่าง นนตะเวก็เลยเป็นทงว่างให้ไปเบิ่งทั้งน้องแฟน ก็เป็นแดนเมืองขอมไปเบิ่งเอา เด้อทาน ของโบราณยังเหลือข้าง บ้านตรงย่างเมืองฟ้าแดดคนแปดดอกป้าก่อตั้งทางเมืองเจ้าดอกเผาขอม บ้านสว่างอีเลิง บ้านเสมาบากอมความมาแต่งเป็นจัด ตามประวัติตำนาน ขันอยู่ไว้ลานก่อม ก่อนมึงขอมที่แพ้บ้าง ไปฟังเอาบังเดอทาน ที่ได้เปิดตำนาน ตอนเมืองขอมที่แตกมัง เหลือเมืองห่าง ให้ท่านเห็นเหลือเมืองห่างให้ท่านเห็นโน ละนาเอ้ย ละนอ ละนา มันบ่รอดก็เพิ่งว่าไอ้ใบใบ ไอ้ว่าสั่นบ่เลิกบ่แล้วจักเที่ย ไอ้ก็ที่มันไอ้เลิฟยู่คือไดบู ไม่เห็นว่าหมอลำมีทุกผู้รอก็เลยเกิดอารมณ์ทั้งเพศไปทั้งหลาย กระทั่งหัวทุกผู้เฒ่าดอกเนาะเกิดแล้วก็บ่มีหมองกินคือเก่าล่ะ ว่างได้อันเฮ็ดจังไดบาดนี้
เอาอีกจักก่อนเนี่ย
เอาก่อน
สันจักก่อนเจ้าก่อนยาวหลายเอาสั้นๆสังขาร
เอาสั้นๆก่อนที่ปีบ่ มันปีไหลมันก็บ่ดีเด้พี่
เอาก่อนนึง เสียงขึ้นมาแล้ว เที่ยวเอาไปครับ มันจะมา
อันนี้ละคุณแม่ ตกมาลอกาเขียว ปลาตัวเดียวที่ได้แบ่งทุกหมูกาและแห่งพักกันได้สังโฆ พึ่งตาพันที่กลายเป็นปลาโลงดงใหญ่เอาไฟเผา แล้วคนของเขาก็คือกันที่บอกคือข้าวกี คิดว่ากี้ตั้งแต่ทุกกายแห้งถึงยามแล้งได้ปิ่นเตือนเดียวนี่กูเกินหายแห้ง กะบอมี พี่น้องเอ๋ยเหตุมันเป็นจังที่แห่งใดตั้งกรุงกาเฮาต้องความลากันนากันคนละกา
ยิ้มแน่น้อยยิ้มแน่
ตัวจะนับไปเด้อเพื่อนกูเห็นกันอีกเถื่อ ที่ไปอยู่อินเดีย เมืองพระพุทธเจ้าบ่มีไม้ดอกงาหงอย แห่งข้อคำข้อลาย มันเหลืออยู่บ่หน่อยเกินว่าแต่มันหลาย
ยิ้มแน่น้อย
ว่าควายไตบ่มีฝั่งหอดกีหนังกินได้ แล้วขี่ในพุงในใส่ตับไตในปันแบง นี่ละทุกหมูแห้งขาตองข้างยางกี่ดิน แห้งหมูนี่ กินจนหมดวินลินกินไปหอดนอกภูเขา กินตุลายาเมาเที่ยวบาเต้น แห้งเป็นบลอตามันหนีไปย้อนมันเบื่อ พี่น้องเอ๋ย หนีไปอยู่อินเดียหิมพานต์ใหญ่กว้างบนมีไม้ ดอกงางาม แห้งข้อคำข้อลาย
ลืมก่อนกาน่ะ
<laughs> หมอแจ้งก่อยกระไดเนาะ แห้งข้อคำข้อลาย ได้ไปอยู่ปลายกำสังป่าหิมพานต์อยู่ไปนั้นบ่มีใบและสังกาลาลา แห่งมีมือสองข้างหัวควายตายกับบ่จง กินหอดของหอดเนื้อบ่เหลือไว้หมูเขา แล้วเคยเห็นบ่มูเจ้า แห่งอีมนต์ข้อคำปินอยู่น้ำใจดอนแต่ก่อนมาบ่มีทำ
อย่าลืมมาเอาของเก่าเด้อ
แล้วมันเป็นน้ำทุ่มแห้งเดือนดินสองขายาง ว่าควายตาย จุดไตลาง กินจนหมดนอเป็นลิ้นบ่เหลือไป ให้ หมูมัน บ่เหลือไป ให้หมูมัน จะลงน้ำเฮยโอ้ยโอ้ยก้อยเร็วน้ำคำห้าวพ้นเกลือ
ขอบคุณค่ะ